อันนี้เป็นANET นะคะปี 50 เหมือนเดิม ก็เป็นโจทย์ข้อที่ 98 นะคะ โจทย์ข้อที่ 98 โจทย์ก็มีอยู่ว่าลวดโลหะนะคะ มีพื้นที่หน้าตัดก็คือมี A เนี่ย1ตารางมิลลิเมตรนะ ลวดหน้าตัดนะมีลวดโลหะนะ มีพื้นที่หน้าตัด 1 ตารางมิลลิเมตร มีความยาวทั้งหมด 80 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีโมดูลัสของยังนะคะ ก็คือค่าโมดูลัสของยังก็คือเป็น y เนี่ยเท่ากับ9คูณ10 ยกกำลัง 10 นิวตันต่อตารางเมตร ถ้าใช้ลวดนี้รับน้ำหนัก 45 นิวตัน ลวดจะยืดออกกี่มิลลิเมตร โอเค อันนี้เป็นเรื่องสมบัติเชิงกลของสารนะ เป็นเรื่องสมบัติเชิงกลของสารที่เน้นเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ เวลาทำโจทย์ของความยืดหยุ่นเนี่ยพี่จะบอกว่าโจทย์มันพลิกแพลงน้อยมากนะ ในการทำโจทย์เรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยโจทย์พลิกแพลงน้อย แต่สิ่งที่สำคัญที่เราต้องระวังก็คือหน่วยนะ สิ่งที่เราต้องระวังในเรื่องการทำโจทย์สไตล์นี้ก็คือหน่วย เพราะว่าอย่างข้อนี้เนี่ยถ้ารู้สูตรถ้าทำได้เลย แต่ระวังสะเพร่านะ ถ้ารู้สูตรทำได้เลย แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังสะเพร่านะ เห็นไหมมันให้หน่วยมามั่วมาก พื้นที่หน้าตัดเป็นตารางมิลลิเมตร ความยาวเป็นเซนติเมตร โมดูลัสของยางหน่วยเป็นตารางเมตร เห็นไหมมันมี3หน่วยละ มิลลิ เซนติ แล้วก็เมตรเฉยๆ ถูกไหม แล้วพอมันถามมันตอบเป็นมิลลิเมตรอีกนะ มันถามเป็นมิลลิเมตรนะ โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องระวังในเรื่องการเปลี่ยนหน่วยนะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าโมดูลัสของยางเนี่ย y เนี่ยคืออะไรนะ ก็คือเป็นมีสูตรเป็น F หารด้วย A ถูกไหมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็หารด้วยเดลต้า L ส่วน L โอเคนะ แล้วพอเราได้อย่างนี้ y เนี่ยเท่ากับF หาร A แล้วก็หารอีกทีนึงด้วยเดลต้า L ส่วน L นะ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมว่าแรงที่มากระทำใน F เนี่ยก็คือเป็น 45 นิวตันนะ A ก็เป็น 1 ตารางมิลลิเมตรนะ เดลต้า L นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหมก็ถามว่าลวดยืดออกเท่าไหร่นะ เดลต้า L ก็คือยืดออกเท่าไหร่นั่นเองนะ ส่วน L ก็คือลวดยาวเท่าไหร่ โจทย์ก็บอกมาอีกนะว่าเป็น 80 เซนเห็นไหมก็บอกโมดูลัสของยังก็บอกเห็นไหมว่ามันแทนได้หมดเลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือวัดความเก่าในเรื่องของการแทนหน่วยนะ วัดความสำคัญในเรื่องของการแทนหน่วยนะ จากตะกี้เนี่ย y เนี่ยจะเท่ากับ f หารด้วย a หารด้วยเดลต้า L ส่วน L นะ พี่ก็จัดการย้ายไปย้ายมาจนกระทั่งเราได้เดลต้า L ออกมานะ ได้เดลต้า L ออกมาก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ F คูณกับ L นะ แล้วก็หารด้วย y อันนี้คูณกับ a นะ เราก็จะได้เดลต้า L ออกมาอย่างนี้ เพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือเดลต้า L นั่นเองนะ เดลต้า L ที่เราต้องการในหน่วยมิลลิเมตรนะ เดลต้า L ที่เราต้องการในโจทย์ถามเนี่ยนะ เป็นหน่วยมิลลิเมตร แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเพื่อความง่ายเนี่ย ตั้งแต่ไอ้ตารางมิลลิเมตร ไอ้เซนติ ไอ้ตารางเมตรเนี่ย พี่ปรับให้ทุกหน่วยเป็นหน่วยเมตรก่อน แล้วเวลาจะเข้าคำตอบค่อยผันไอ้หน่วยเมตรนั้นออกมาเป็นมิลลิเมตรอีกทีหนึ่งนะ พี่ปรับให้ทุกอย่างเป็นหน่วยเมตรก่อนนะ โอเค จากเดิมเนี่ยก็คือเดลต้า L นะคะ จะเท่ากับ F คูณ L นะ หารด้วย y คูณ a นะ อันนี้นะ เราก็ได้เดลต้า L ออกมานะโดยที่ F เนี่ยก็คือ 45 นิวตันนะคะส่วน L ก็คือความยาวของไอ้เส้นลวดซึ่งมันคือ 80 เซนถูกไหม80 เซนเซนติคือ 10กำลังลบ2นะพี่แปลงให้เป็นหน่วยเมตรนะก็คือ 80คูณ10กำลังลบ2หารด้วยค่าโมดูลัสของยังก็คือ9คูณ10ยกกำลัง10นิวตันต่อตารางเมตรโอเคอันนี้เป็นหน่วยที่ถูกต้องนะคะคูณกับ A พื้นที่หน้าตัดนะ1ตารางมิลลิเมตร1ตารางมิลลิเมตรมิลลิคือ10กำลังลบ3แต่ในเมื่อมันเป็นตารางก็คือยกกำลัง2ถูกไหมก็กลายเป็น1คูณ10กำลังลบ6โอเคนะ ทีนี้แสดงให้เห็นชัดๆแล้วเราก็จะคิดไอ้เจ้าเดลต้า L ออกมาได้อันนี้ก็เป็น10กำลัง4ถูกไหม นะอันนี้ก็เป็น10กำลังลบ6นะอันนี้ก็เหลือ10กำลังลบ5นะโอเคไหมอันนี้ก็9 5 4 5 8 5 40นะคูณ10กำลังลบ5นะ ก็จะได้ออกมาเป็น40คูณ10กำลังลบ5นะทีนี้เนี่ยเมตรถูกไหมนี่หน่วยเมตรละพี่ต้องการทำให้มันเป็นมิลลิพี่ก็เลยเอา40นะคะคูณ10กำลังลบ2แล้วคูณ10กำลังลบ3ถูกไหมไอ้เจ้านี้ก็คือคูณ10กำลังลบ5แหละนะแต่ถ้าเกิดว่าพอเราเหลือเป็น10กำลังลบ3เนี่ยนะ เราก็ตัดไอ้ตัวนี้ทิ้งก็ตอบเป็นมิลลิเมตรละนะถูกไหมเราก็เป็น40คูณ10กำลังลบ2มิลลิเมตรนะ40คูณ10กำลังลบ2มิลลิเมตรก็ย้ายออกมาเอ้ยเราก็เลื่อนจุดก็เป็น 0.1 ไอ้จุดเลื่อนมาจุด1จุด1ถูกไหมลบ2ก็เลื่อนมา2จุดก็ตอบ 0.4 นะ 0.4 มิลลิเมตรนะแล้วก็ไปหา choice ข้อไหนตอบ 0.4 มิลลิเมตรก็ตอบ choice ข้อ 2 เห็นไหมง่ายจะตายแต่ประเด็นมันวัดอยู่ตรงที่การเปลี่ยนหน่วยไม่ต้องเปลี่ยนตารางมิลลิเมตรเปลี่ยนเซนติเมตรอะไรอย่างงี้นะแล้วก็คำถามถามเป็นมิลลิเมตรอีกนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ2นะดูโจทย์ให้ดีๆนะต้องดูว่าโจทย์ถามอะไรนะถามอะไรเหมือนบางคนเนี่ยเปลี่ยนตารางมิลเปลี่ยนเซนติถูกต้องนะแต่ดันไปตอบคำตอบเป็นหน่วยเมตรทำไงก็ผิดอีกถูกไหมนะมันวัดความรอบคอบดีกว่าต้องพูดวัดความรอบคอบนะคะข้อนี้ก็ตอบใช้ข้อ2 0.4 มิลลิเมตรเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ